ภาวะช่องหูอักเสบนะครับ เกิดได้จากหลายกรณีนะครับ อาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ เชื้อราหรือเชื้อยีสต์ แล้วก็ ตัวไรในหูนะครับ การสังเกตแต่ละสาเหตุก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเชื้อแบคทีเรียอาจจะพบหนองได้ ถ้าหากเป็นยีสต์อาจจะมีขี้หูสีดำเหมือนกะปิ ถ้าเป็นไรในหูอาจจะมีขี้หูสีแดงๆนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือพามาให้คุณหมอตรวจนะครับ สัตวแพทย์จะทำการเอาขี้หูไปตรวจให้ว่าในขี้หูนั้นมีอะไรอยู่บ้างครับ ใน ช่องหูอักเสบเนี่ยครับ ง่ายๆเลย ถ้าเจ้าของรักษาความสะอาดให้สุนัขได้ ทุกครั้งที่อาบน้ำมีการเช็ดหูให้น้อง หรือหนึ่งสัปดาห์เช็ดหูให้สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะป้องกันการเกิดหูอักเสบได้ครับ ครับ ถ้าเกิดการอักเสบภายในช่องหูนะครับ เรื่อยๆ หรือมีการอักเสบเรื้อรังนะครับ ใบหูอาจจะหนาตัวขึ้น หรืออาจจะมีการติดเชื้อเข้าส่วนหูชั้นในนะครับ ก็อาจจะทำให้สูญเสียการได้ยินได้ครับ